ใครกำลังคุยกับฝรั่งในแอปหาคู่อยู่บ้าง หรือว่าใครเคยเจอสแกมเมอร์ทักมาหาบ้างคะ พิมพ์คำว่าเคยให้ก้อหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะตรงกับหัวข้อของเราในวันนี้ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ ห้า โปรไฟล์ที่สแกมเมอร์ชอบมากที่สุด และ ห้า โปรไฟล์ที่อาจจะเป็นสแกมเมอร์ก็ได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเดือนพฤศจิกายนแล้ว เป็น สอง เดือนสุดท้ายของปี ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าส่วนไหนของโปรไฟล์ที่ดึงดูดสแกมเมอร์ แล้วคุณกลับไปเปลี่ยนทันทีในคืนนี้ ก็เชื่อว่าคุณอาจจะเจอคนที่ใช่ภายในสิ้นปีนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็จะเริ่มจากโปรไฟล์แบบที่หนึ่งกันเลยโปรไฟล์แบบแรกก็คือโปรไฟล์ที่ประกาศความเหงา หรือความต้องการความรักที่ชัดเจนมากเกินไป โปรไฟล์แบบนี้จะมีคำพูดที่ว่ากำลังมองหาคนที่เข้ามาดูแล อยากหาคนที่มาเติมเต็มชีวิต เบื่อแล้วความโสด อยากมีใครสักคน เนื้อหาของโปรไฟล์จะเป็นประมาณนี้ แล้วทำไมสแกมเมอร์ถึงชอบรู้ไหมคะ เพราะว่าสแกมเมอร์อ่านปุ๊บรู้ปั๊บเลยค่ะ ว่าคุณกำลังเหงา คุณต้องการใครสักคนที่เข้าใจรักคุณ และเทคนิคของสแกมเมอร์ที่จะเข้าหาคุณก็คือ Love Bombing ค่ะ ก็คือให้ความรักคุณอย่างมากมาย รวดเร็ว และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ เขาจะดูแลใส่ใจพูดหวานๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณ เขารักคุณจริงๆ และทำให้คุณเสพติดความรู้สึกแบบนี้ จนวันหนึ่งเขาเอ่ยคำขอว่าช่วยเขาเรื่องนี้หน่อย ขอความช่วยเหลือเรื่องนี้ คุณก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากสูญเสียเขาไป ดังนั้นคุณต้องระวังนะคะ ถ้าฝรั่งหรือใครที่เข้ามาให้ความรักคุณมากๆ หรือว่าใส่ใจบอกรักคุณรวดเร็วขนาดนั้น อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาอาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้นะคะ หรือว่าใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ พิมพ์มาบอกก็ได้นะคะ โปรไฟล์แบบที่สองก็คือเปิดแผลใจ หรือแสดงความเศร้า ความเจ็บปวดที่ผ่านมาในอดีต ส่วนใหญ่คำพูดในโปรไฟล์จะเป็นเคยโดนทำร้าย ผิดหวังกับรักครั้งเก่า เจ็บปวด เข็ดแล้วความรัก ไม่อยากเจอความรักแบบเดิมๆ คนนี้ไม่จริงใจอะไรประมาณนี้ มันสะท้อนถึงความเจ็บปวด สะท้อนถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณว่ามีประสบการณ์ความรักแบบไหนในโปรไฟล์ของคุณ แล้วทำไมสแกมเมอร์ถึงชอบโปรไฟล์นี้ คุณรู้ไหมคะ สแกมเมอร์ชอบโปรไฟล์นี้ก็เพราะว่าเขาจะสวมบทบาทเป็นคนที่มาดูแลแผลใจของคุณ เข้ามาเยียวยา เข้ามาปลอบใจ มาเป็นกำลังใจ มาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เขาเข้าใจว่าคุณรู้สึกยังไง ให้กำลังใจ support อยู่เคียงข้างคุณ แล้วพอคุณรู้สึกว่าสบายใจแล้ว เขาก็จะเริ่มกันคุณออกจากสังคมเพื่อนคุณ แล้วก็จะบอกว่าไม่มีใครเข้าใจคุณนอกจากเขา เขาพยายามจะอยู่กับคุณให้เขาอะเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวในใจคุณ เป็นคนคนเดียวที่คุณไว้ใจและพึ่งพาได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังอย่าเปิดเผยอดีตในโปรไฟล์ของคุณ โดยที่ใส่รายละเอียดมากเกินไปว่าคุณเคยมีประสบการณ์ความรักแบบไหนมานะคะ เพราะมันจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้สแกมเมอร์นำมาใช้กับคุณ และโปรไฟล์แบบที่สามก็คืออาเราโชว์ไลฟ์สไตล์ที่หรูหราชีวิต ร่ำรวย แล้วทำไมโปรไฟล์แบบนี้สแกมเมอร์ถึงชอบ เพราะเขาคิดว่าคุณมีเงิน เพราะเขาดูจากไลฟ์สไตล์ที่คุณโพสต์ เช่น คุณอาจจะไปทานอาหารในโรงแรม หรือ fine dining มีการไปงานสังคมต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปกับรถหรู หรือว่าสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ รวมทั้งการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ สแกมเมอร์จะมองภาพลักษณ์ของเหยื่อและตีมูลค่า และเทคนิคที่เขาจะเข้ามาหาคุณ แบบนี้คือเป็น Hybrid Scam คือเขาจะหลอกให้คุณรักเชื่อใจก่อน แล้วค่อยชวนคุณลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหุ้น สกุลเงินดิจิทัลต่างๆเนี่ยเขาจะเข้ามาตีสนิทกับคุณก่อน โดยทำเป็นทีเป็นว่าเขาคือคนที่อยู่ในสังคมเดียวกับคุณ เขามีไลฟ์สไตล์เดียวกับคุณ เขาทำธุรกิจแบบเดียวกับคุณ หรือว่าเป็นวงในสังคมของคุณเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มชวนคุณลงทุน เพราะการที่คนรวยกับคนรวยหรือคนที่มีเงินด้วยกันเนี่ยชวนกันลงทุนเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราก็เห็นมากมายจากในข่าวว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาชวนลงทุนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูดีมีฐานะหน้าที่การงานดี ดูภูมิฐานดูไม่น่าจะมาหลอกเรา แต่จริงๆแล้วแบบนี้น่ากลัวมากโปรไฟล์แบบที่สี่นะคะ ก็คือโปรไฟล์ที่ไม่มีตัวตน ไม่สามารถระบุได้ว่าในโปรไฟล์นี้คือใคร เขาอาจจะเขียนประโยคสั้นๆ แค่ว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งมองหาคนดี หรือว่าประโยคที่ไม่สามารถระบุได้ว่า คนคนนี้คือใคร มีไลฟ์สไตล์แบบไหน ทำอาชีพอะไร ไม่สามารถระบุตัวตนได้เนี่ย เป็นโปรไฟล์ที่คุณคิดว่าน่าจะปลอดภัยใช่ไหมคะ ว่าเราไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรเลย สแกมเมอร์ไม่น่าจะมาหลอกเราได้ แต่จริงๆแล้วในมุมของสแกมเมอร์ โปรไฟล์แบบนี้แหละค่ะ คือเหยื่อในฝันของเขาเลยค่ะ สแกมเมอร์จะสร้างเรื่องราวให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณโชว์ในโปรไฟล์ เช่น ถ้าคุณดูเป็นคนเรียบร้อย สแกมเมอร์ก็อาจจะเข้ามาหาคุณในฐานะที่เป็นผู้ชายอบอุ่น ใจดี อยากจะดูแลคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์สร้างอนาคตร่วมกัน ก็จะเป็นสแกมเมอร์ที่ขายฝันไป หรือว่าถ้าคุณใช้ชีวิตหรูหรา สแกมเมอร์ที่เข้ามาหาคุณอาจจะสวมบทที่เป็นนักธุรกิจ สแกมเมอร์จะมีหลายๆ pattern ที่สามารถเข้ามาทักทายคุยกับคุณ และโปรไฟล์แบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้สแกมเมอร์รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าระบบของแอปหาคู่ต้องใส่อะไรบ้าง หรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น คุณจะ report ไปที่ระบบได้ไหมว่าคนคนนี้คือสแกมเมอร์ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ไม่ค่อยเข้าใจการใช้แอปหาคู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสแกมเมอร์จะบอกอะไรคุณก็จะสนใจแล้วก็เชื่อฟังโต้ตอบกับเขา โดยไม่มีข้อสงสัยอะไรทั้งนั้น โปรไฟล์แบบสุดท้ายนะคะ ก็คือโปรไฟล์ที่มีรูปน้อย มีรูปแค่หนึ่งรูปสองรูปไม่เกินเนี่ย แล้วก็เป็นรูปที่ดูอ่ะเป็นทางการเหมือนรูปติดบัตร รูปที่ถ่ายที่ทำงาน หรือว่ารูปที่ถ่ายที่บ้าน โชว์ว่าคุณอยู่คนเดียว ไม่มีรูปกิจกรรมที่ทำกับเพื่อน หรือว่าออกสังคมไปเจอสิ่งแวดล้อมข้างนอก สิ่งนี้จะทำให้สแกมเมอร์รู้สึกว่ามันง่ายที่จะชวนคุณเข้ามาอยู่ในโลกของเขา เพราะว่าคุณไม่ต้องไปมีเพื่อนหรือว่าพบปะสังสรรค์กับใคร คุณไม่ได้ปรึกษาเพื่อนว่าเออตอนนี้ฉันกำลังคุยกับคนนี้อยู่นะอ่าซึ่งโดยปกติถ้าเวลาคุณคุยกับเพื่อน และเพื่อนก็จะต้องถามว่าอ่ะคนนี้เป็นยังไงเจอกันได้ยังไง ก็จะช่วยเช็คช่วยถามกันดู ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ถ้าคุณแชร์เรื่องส่วนตัวกับเพื่อน เพื่อนก็อาจจะช่วยดูแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ง่ายกับสแกมเมอร์ เพราะว่าจะไม่มีใครมาคอยเตือนคุณ ไม่มีใครมาคอยช่วยดูว่าคนคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้นะ มันสุ่มเสี่ยงหรือยังไง คุณก็จะโฟกัสแค่เขาเท่านั้น ก็จะคุยกันแค่สองคน โลกนี้มีแค่สองคน แล้วก็เหมือนตัดขาดคนอื่นออกไป ซึ่งอันเนี้ยมันอันตรายมากนะคะ การที่คุณคุยกับคนแปลกหน้าในแอปหาคู่ คุณควรจะบอกเพื่อนหรือคนที่คุณไว้ใจสักคนนะคะว่าอ่ะตอนนี้ฉันกำลังทำความรู้จักกับคนนี้อยู่ คุณไม่จำเป็นต้องบอกทุกรายละเอียด แต่ว่าอย่างน้อยให้มีใครคนนึงรู้ว่าเกิดกำลังเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เขาอาจจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า โปรไฟล์ที่สแกมเมอร์ชอบนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสักข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ ก็บอกได้เลย แต่ถ้าตอนนี้คุณรู้แล้ว คุณสามารถกลับไปแก้ไขปรับปรุงบางอย่างที่มันทำให้สแกมเมอร์เขาสนใจคุณ ถูกไหม ถ้าคุณมีบางอย่างเหมือนที่ก็อธิบายมาเนี่ย คุณกลับไปปรับนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณ สแกมเมอร์เขาจะได้ไม่มาสนใจคุณ และคุณก็จะได้ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าโปรไฟล์ของฝรั่งในแอปหาคู่ที่คุณเห็นเนี่ยโปรไฟล์แบบไหนที่มันมีแนวโน้มว่าจะเป็นสแกมเมอร์ เดี๋ยวก็จะให้ไมเคิลมาแชร์ให้คุณฟังมาเล่าให้คุณฟังว่าเราจะดูยังไงว่าโปรไฟล์ฝรั่งที่คุณเห็นในแอปหาคู่เนี่ยเขามีแนวโน้มว่าจะเป็นสแกมเมอร์
สวัสดีครับ
I just tell her about the uh, woman dating profile,
Mm-hmm.
which one that uh, attract the scammer. Scam, scammer will love to see the profile like this, like that, uh, five things, right?
Okay. Sure. Yeah.
So that this one in uh, another side, uh, when she do the dating app, uh, read the profile in the dating app, how she can know that which what kind of profile like a scammer. Can you tell everyone about five things uh, in his dating profile uh, that he is scammer?
Yeah, we could we could go over five. Uh, the first one would be if the photos seem too perfect.
Mm.
So if they look like they're models or actors,
Ah.
a lot of times the scammers will steal photos
Oh,
uh, off the internet. And of course, they're going to steal photos that look the best.
okay. Mm.
So if if it looks too perfect, it might possibly be a scammer.
And what what kind of them is like a uh, look, look like a professional take in the studio also, right?
Yeah, it looks like a photo shoot maybe, or yeah.
Mm. Yeah, not just only handsome, right? And the next one?
Uh, the next one would be, I would I would say like the typical scammer jobs. So if they say they're an uh, an engineer on an oil rig, or they they work at the U N, they're a doctor with the U N.
Mm. Mm. Mm.
Typically, the jobs that they say are like remote jobs.
Ah, okay.
And when it says that, it gives them an excuse that they can't video call and things like that.
Ah.
So scammers love to use those kind of jobs.
Mm.
Doctor, also military is very popular.
Engineering. Ah,
Yeah.
okay.
And the third one would probably be if, if the bio has like uh, just just a little bit of info. It's very vague.
Mm-hmm. Ah.
So if it says, for example, like I want a good woman, like it's not anything specific, it's not telling you anything about him.
Mm. Yeah.
It's just very vague. And a lot of these scammers, they just make hundreds of these profiles. So they're not going to put a lot of work into the profile.
Mm. Ah.
So if you see one that has like just hardly any information, it could possibly be a scammer.
Mm. Ah. And the next one,
Uh, fourth one
fourth one.
is if they have like bad grammar,
อื
or bad English
ม อ่า
in in the bio,
อืม
it, it might be a sign that maybe they're not uh, a Westerner, maybe the English isn't their first language.
อื ม
So that that could be also a sign.
Oh, I think it's similar the Thai Thai language. If I Thai people, I read, I will know that this is a Thai.
Mm-hmm.
They write correct like that, or the something weird maybe it's not like a form translation, something like that.
Correct.
Yeah,
Yeah, just like you would be able to tell if it was bad Thai,
yeah. Mm.
a, a lot of uh, English speakers that are fluent shouldn't be making a lot of mistakes when they're writing.
Ah, okay. And the last one.
And the last one, I would say if in their bio they, they say there's some kind of tragedy, like my wife recently died, they're, they're talking about some kind of tragedy.
Oh,
Or it could be where they're saying that they want to get married. It's like, I'm ready to get married.
oh, very so right away.
So without even, yeah, right away. So that those two are kind of signs. Scammers like to use those two, two little stories.
Mm, mm. So it's a very, very, very fast to like I'm ready to marry. It's right away. It's very
Yeah, because a typical Westerner, or actually anybody, will need to take a little time before they decide if they're gonna get serious or get married.
yeah,
If they're saying it in their bio, I would definitely, that's a red flag for sure.
yeah. Mm, yeah.
Also, if, if you start talking to the person, I'm sure many of you have talked to somebody and right away they start saying sweet things, they call, call you sweet names,
Mm-hmm. Yeah. Uh,
like right away, call you honey, sweetie, and all this stuff, uh, my queen.
something. <laughs>
If somebody does that, it's it's a big sign that it's a scammer.
Mm,
So be careful if they're doing that right away, because the typical Westerner is not gonna not gonna do that that kind of talk like right away.
yeah. They
It takes a little time.
yeah, it take time, right?
Yeah.
Yeah. Thank you so much that you uh, give uh, the good information to everyone.
Oh, no problem. We're here to help, so just let us know. Bye, everybody.
Bye thank you ทั้งหมดเนี่ยก็คือ สิบ สัญญาณต่างๆ ทั้งสองฝั่ง เป็นเรื่องที่สำคัญที่ก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ตระหนักไว้เวลาเราเข้าไปเล่นในแอปหาคู่เนาะมีสติให้มากๆ อ่านให้รอบคอบเนาะก่อนที่เราจะคุยกับใครหรือว่าหลงเชื่อใครนะคะ ในตัวโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยอยากให้ก้อกับไมเคิลช่วยดูให้ว่าโปรไฟล์ของคุณเนี่ยมันดึงดูดสแกมเมอร์ไหมหรือว่ามันปลอดภัยไหมหรือว่าคุณควรจะปรับยังไงให้มันดีขึ้น เปลี่ยนจากการดึงดูดสแกมเมอร์เป็นดึงดูดคนที่ใช่ คุณก็ส่งข้อความมาหาเราทักมาหาเราได้นะคะจะส่งมาทาง inbox ก็ได้ หรือว่าจะไปกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ ก็ทักมาหาเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากสแกมเมอร์นะคะ อย่าลืมนำเทคนิคต่างๆที่ก้อและไมเคิลมาฝากในวันนี้ กลับไปปรับใช้กับโปรไฟล์ของคุณนะคะ เพื่อคุณจะได้ปลอดภัยจากสแกมเมอร์ แล้วก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่ภายในสิ้นปีนี้นะคะ